เริ่มกันที่ประเด็นทางการเมืองในสหรัฐอเมริกานะคะตั้งแต่ที่โดนัลด์ ทรัมป์ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ล่าสุดค่ะเจ้าตัวออกมาประกาศแผนการทำงานใน หนึ่งร้อย วันแรกนะคะเพื่อที่จะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหลักๆเลยก็คือการถอนตัวออกจากข้อตกลง ที พี พี หรือว่าการเป็นสมาชิกความร่วมมือยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิกที่สหรัฐก็มองนะคะว่าข้อตกลงทางการค้านี้เป็นการสร้างความหายนะให้กับประเทศนอกจากนี้ค่ะก็มีการแก้ไขเรื่องด้านพลังงานด้วยโดยโดนัลด์ ทรัมป์ให้คำมั่นนะคะว่าจะยกเลิกข้อจำกัดด้านที่ส่งผลต่อการจ้างงานนอกจากนี้ในเรื่องของกฎหมายค่ะทรัมป์ประกาศจะยกเลิกมาตรการที่ล้าสมัยเรื่องความมั่นคงมีการมอบหมายให้มีการวางแผนงานอย่างรัดกุมเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อเมริกานั้นถูกโจมตีทางไซเบอร์ส่วนเรื่องการตรวจคนเข้าเมืองค่ะโดนัลด์ ทรัมป์มอบหมายให้กระทรวงแรงงานตรวจสอบโครงการวีซ่าทั้งหมดที่เป็นการแย่งงานไปจากชาวอเมริกันและในด้านจริยธรรมจะออกกฎหมายห้ามเจ้าหน้าที่รัฐที่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วทำงานเป็นล็อบบี้ยิสต์ในประเทศเป็นเวลา ห้า ปีด้วยค่ะ